กินข้าวเช้ากันจ้าวันนี้ วันนี้ก็ผัดบรอกโคลีใส่ไก่ ใส่ไก่ใส่หมู อาหารเพื่อสุขภาพแล้ว <laughs> ไปเช็คสุขภาพมา ไปโรงพยาบาล ไปตรวจสุขภาพมา คอเลสเตอรอลในเลือดสูงนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้สูงมากอะนะ สูงมาแค่จากเกณฑ์แค่ จากปกติแค่ห้ามิลลิกรัม ก็ไม่ได้สูงมากคอเลสเตอรอลในเลือด ความดันก็ ไปเช็คเมื่อวานนี้เช็คสองรอบแล้ว รอบแรกไม่ผ่าน รอบที่สองโอเคผ่าน หรืออาจจะเป็นเพราะเราตื่นเต้นก็ได้ ความดันเลย ไม่ปกติ เดี๋ยวไปต้องไปเช็คความดันอีกรอบหนึ่งนะ อีกสองอาทิตย์ ต้องไปเช็คความดันอีก อาจจะเป็นเพราะเราตื่นเต้น เลยวัดความดันไม่ผ่าน ก็ตื่นเต้นจริงๆนะหาหมอทีไรตื่นเต้นทุกทีเนี่ย กินบรอกโคลี คอเลสเตอรอลในเลือดสูง สูงนิดเดียว ห้ามิลลิกรัมก็นิดเดียวเขาบอก ก็ให้ออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารที่ไม่มีมัน ไม่มีที่คอเลสเตอรอลน้อยๆ แล้วก็ให้ออกกำลังกาย เมื่อเช้าก็ไปเดินมาครึ่งชั่วโมง ก่อนออกไปทำงาน นี่ก็กินไก่ อกไก่ที่มันไม่มีมันอะ แล้วก็หมูไม่มีมัน แล้วก็ใส่ น้ำมันหอย นิดเดียว ไม่ใส่เยอะนะ กินเค็มมากเดี๋ยวความดัน ก็จะไม่ผ่าน น้ำพริกก็กินได้ กินได้แค่นิดเดียว กินได้ไม่เยอะ เอาไม่เป็นไร ข้าวก็กินข้าวกล้อง สุขภาพน่าดู ผักก็เป็นผักใบเขียว อันนี้ก็น้ำตาลเยอะเนี่ย อันนี้ให้ KEVIN กิน กิน ออกมา กินไอ้เขียวๆเนี่ย อะไรเขียวๆเนี่ยกินได้ จะกินแบบนี้ได้สักกี่วัน แต่ก็ต้องฝึกกินนะ กินเค็มไม่ได้กินหวานไม่ได้กินเปรี้ยวได้ไหม ไปตรวจสุขภาพมาทีก็มานั่งเครียดที ต้องออกกำลังกายควบคุมอาหาร แล้วก็พักผ่อนเยอะๆ อืม ผัก กินเข้าไปผัก กินเปรี้ยวกินเผ็ดได้ไหม <laughs> ไอ้บรอกโคลีชอบกิน อร่อยอยู่ เคยเป็นก็เปิดโทรทัศน์เสียงดัง เมื่อวานก็หยุดงาน ไปหาหมอไม่ได้ไปทำงานหรอก หยุดงานวันหนึ่ง วิ่งเข้าออกโรงพยาบาลทั้งวัน มีนัดตอนเช้า นัดเช้าไม่พอ มีนัดตอนบ่ายอีก ตรวจภายใน วิ่งเข้าออกเข้าออก มึนไปหมด อายุเริ่มมากแล้วจะมากินตามใจปากไม่ได้นะ เราไม่ใช่สาวๆ คอเลสเตอรอลในเลือดสูงนี่ก็ อันตรายเหมือนกัน แต่ของเรามันไม่ได้สูงขนาดเยอะแยะ แค่เกินมาแค่ห้ามิลเอง ห้ามิลลิกรัมนิดหน่อย ก็ไม่ได้เยอะ หมอบอกว่าไม่ได้เยอะอะไร กินควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายก็แค่นั้นก็พอละ หมอบอก เดี๋ยวต้องก่อนออกไปทำงานต้องออกไปเดินตอนเช้าทุกวัน วันละครึ่งชั่วโมง ถ้าตรวจสุขภาพไม่ผ่านนะ เดี๋ยวก็เรียกไปอยู่นั่นแหละ หมอ เดี๋ยวก็เรียกไป เดี๋ยวก็เรียกไป ผัก ผักสลัดนี่ก็กินดีเหมือนกัน คนที่ชอบกินมันหมูสามชั้นชอบมูลชอบมัน หนังกงหนังไก่หนังหมูเนี่ยหนังแคบหมูโละทิ้งไปได้เลย ตัดออกจากสมอง กินไม่ได้อีกต่อไป อกไก่ ใส่หมูแล้วนะ หมูไม่มีมัน
Hey, you can't give me away.
In time, she's going to take this very hard and will most certainly go through a long mourning period. She's going to be a new joint brother and I'll be a terrible job, she smells horrible. I like to dress like me and wear hair long
All right, all right. What did I miss?
I just embarrassed myself.
For what?
Astrid, did you see that moon? It rises to its apex, which I think is a word that means the tip top. And I'm the full dragon, tough enough Lycan. You're a funny guy, Snotlout.
กินอย่างนี้ก็อร่อยนะ ถ้าหิว
Now that we went over this, the Lycan Wing is a myth. It's not real. You're not turning into a dragon. Fishlegs, will you please tell him? Now, I must go and save my
What did I tell you? You are gonna help me fix this, Snotlout. Hear me?
Wow, you really get riled up, huh? Well, no, my brothers.
อิ่มพอดีไหมล่ะ
Red skies. Who knows? Maybe we'll still eye down a rainbow together. Okay, you ready?
เหลือนั่นเอาไว้ให้เคเว่นกิน
Elation.
เคเว่นมันก็ชอบกินเค็ม บอกว่าอย่ากินอย่ากินก็ ค่อยจะเชื่อหรอกเคเว่น ตะแบงเรื่อย อร่อย
Where's Snarlax?
อร่อยเป็นเพราะอะไรป่ะ เป็นคนชอบกินบรอกโคลี
You've been gathering samples? Samples of what? Dragon blood.
นี่ผัดใส่น้ำมันหอยนิดเดียวนะ
Matches us and convince him
ครึ่งช้อนชา
Moon deal is just another one of his paranoid fantasies.
อืม น้ำพริกตักมากินไม่หมดเลย
He started this stupid thing with his impressive,
แค่นั้นอ่ะ
sinister powers of suggestion. It's not Loud's fault
ต้องกินอย่างเงี้ย
brother thinks he's turning into a dragon.
ไปสักพักหนึ่ง แล้วก็ถั่ว หนึ่งกำมือ ถั่วนี่มีประโยชน์มากสำหรับคนเป็นโรคความดันเนี่ยนะ กำมือ แต่แพทก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก หมอเขายังไม่ได้บอกว่าเป็นหรือไม่เป็น เพราะว่าเราไปไปวัดเมื่อวานนี้ผ่านความดันปกติ
Telling you, it's not funny. Brown, oblong, very
หมอก็บอกอาจจะเป็นเพราะตื่นเต้นนะ
Uh, I hate to interrupt this fascinating debate, but
Stand back, sis. It's not safe.
โอ้หิวน้ำ
You kill it any minute.
Yeah, whatever.
เอาน้ำก่อน
Hold on your arm. We need to check something.
Oh, for the love of do it. Pretty sure I need serious medical attention. What happened to you? Ask her. What happened to him?
He's the one you find out what happened to you.
What happened to me?
Any day now!
น้ำตะไคร้ น้ำตะไคร้ต้มใส่ขิง หั่นขิงใส่ไปหน่อยสองสามไฝสองสาม
Oh, I said.
This is the last one.
หั่นขิงใส่ไปใส่นิดนึง
Anyways, is already split. Have you met my brother?
อิ่มพอดี กินอย่างเงี้ยก็อยู่ทั้งวัน
All over the jungle risking your life if my brother weren't the most important thing in the world to me? Think about that.
Whoa, awesome! Love the bus. What kind of bite is that?
Sea snake.
Oh.
เดี๋ยวไป Costco ไปหาซื้อถั่วหน่อย
Hey, these things supposed to be poisonous?
Think so.
Yeah, I'm pretty sure they are.
Nope, you're wrong.
I'm pretty sure I'm not.
Oh, guys, this sandwich was.
Told you! Do I know my sea snakes or what?
Uh.
แต่มานี่ไม่มีอะไรดีนะ
That is Hey, should we check his breathing?
อายุมากขึ้นนะไม่มีอะไรดีสักอย่าง คิดถึงตอนเป็นสาวๆ
Every combination I can think of.
Wait, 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 I see something. Let's try his face.
อืม ไปแล้ว ถั่วนี่ก็อันซอสติดนะ ถั่วไม่เค็มไม่ใส่เกลือ ถั่วเปล่าๆ
Dead hard.
You're not crazy.
โอ้ย
Is it dead?
ไปแล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย